สบายดีพี่น้อง บ่หำ เอาเว้าดูมึงมึงจือบ่เว้าให้สาวฟังดู
บ่จื่อ
เขาผิดกันแฮงบ่ หึ เว้านะแม่เพิ่นสิลืมสบายดีเด้อพี่น้อง สิสอนเอาแม่ยายแปลงไปนำช่วยใช้หักกะมาแต่ค่ายมักสลี
เช้าฮอดกูว่าเช้านี่นะ
ฮะ
ฮอดใช้แล้วครับกู
แล้วอีหยัง <coughs> คือบ่มีเวียกแท้บัดนี้
ได้ยินว่าเนี่ยเธอว่าจูงรถขึ้นมานู่นตัวนี้มาห้านชม
รถตาย
จัก
<coughs>
ตีกัน
เป็นหยังยายแป
ให้
หาอีหยังขึ้นขึ้น
ให้แล้วว่าอัน โอ้ยอีสีไปว่าอันนี่นั่นมันเอาไปอันนั้นนะเอาเงินไปซื้อยายเพิ่นมันไปส่งอันนั้นนะ
เออส่งมักสลีให้อันเออเดี๋ยวเป็นหยังบัดนี้
เออ แล้วไปซื้อทงยางแน่ว่าว่าบ่เห็นเงินพอกี่พอบาท
อืม
เดี๋ยวเบิ่งบักสลีจะสิเบิดให้นะยังบ่เห็นมันว่านะ
อืม
มันสิไปทางไหนกับ ลูกสาวโตและสั่งมันอยากไปชงตัวเองว่ะ ห่วยข้าวน้ำหมอกน้ำมันเราก็แค่ข้อนั่งดีเนาะ
เออ เออ
โอ้ย
บ่มามึงบ่ไปนำพ่อมึงติหม่ำ
มันชวนมากๆแล้วมากๆบ่ไปเช่า
โอ้หายว่าขายมักสลีเบิดแล้วยังบ่เห็นเงิน
เออ
โอ้
ถ้ามันมาส่งกันมันแน่มันกระทบ เฮ็ดเอาเป็นว่าว่าพอเฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
อืม
ไปสิบ่ให้มันจักรีบ่
เออก็แบ่งกันต่างคนต่างกินนั่นน่ะแหละเวลามันขายก็แบ่งให้มันก็ถือยุ่นน่ะก็แน่นั่นแหละ
ไม่ใช่
เอาบกตัวใดอีก โอ้ย เด็ก เหงาบกอยู่ไสน่ะ หาว่าสิหนี้หาว่า โพดเถอะเนาะเฮ้ย
มาแค้นมาแล้วสิ
ยังยัง
มันบอกว่าไปเอาห้าแล้วพอดีห้าพามาทอดพอดีเลย มันก็ได้โทรบอกมัน มันว่าจะไปเอาเจ้า
มันเธอมันกำลังโง่มากเฮ้ย
ยังสี่ถุง
นี่บอกมันกำลังโง่มากเข้ามานั่นน่ะ
มื้อเช้านี่ก็ไปกินข้าวนำ
สี่ถุงหรือเปล่า
ใช้เงินน่ะได้เท่าไรมานับได้ไหม
เขาอันไปกินข้าวนำเขาใจอยู่อันคอกหมูพู้น
ปล่อยไว้สินะ
อันบ่แม่นผัวอีสีนั่น ไปกินข้าวกับปิ้งปีกปอกปีกเป็ดนำเขาอยู่พู้น
เอามานับนะแม่เงินน่ะอยากเบิ่งเด้ ได้เท่าไร
ในไสอยู่ไสเดินตังเงียงน่ะ
ไปไปทาง
ไปยังใครสิพาไปนี่
อ่ะ
ใส่เหงาบกอยู่ไสบัดนี้ โอ้ยแต่แม่นสาดเนาะ ผิดกันยังผิดกันอยู่ขายมักสลีบ่เห็นเงิน มักสลีสิเบิดสองหาเดี๋ยวยังบ่เห็นเงินว่าซั่น ได้มาหกร้อยวันนี่ก็ให้เพื่ออีซี่สองร้อยแล้วก็ที่เหลือก็ซื้อแต่ว่าซื้อ
ซื้อน้ำซื้อถุงยางซื้อไปซื้อยาให้เพิ่นน่ะเด้
อืม
แต่มันเหลือเล็กน้อยเนาะ
อืม
ก็เหลือสามร้อยปลายเนาะ
เออ
อันเหลือที่เพิ่นซื้อกินนั่นเด้
อืม
ว่าบ่เห็นว่าซะ
อืม
นะใส่กรอบมือบ่ไปให้เขาตัวเองว่า
อืม
ว้าตัวเองว่าเช้านี่
อืม
มันยังเสียไว้ให้ปลามันแก่อยู่นี่
อืม
ได้ไปไปขับรถไป
สิหนี จนเอารถออกไปแต่เฮือนบ่ได้จนคันรถบ่ตายก็บ่งูมาบ่
จักตายอยู่ใช่
อืม
ในท่อว่า มาจะใช้ลูก เพิ่นเมื่อยนะ
อืม
จักเพิ่นว่าโลดเท่บ่คือฮอดน้ำมันแหละเพิ่นว่านะท่อถาม
อืม อืม
ลุงว่าจังว่าจะใช้ว่าเพิ่นว่า
อืม โอ้ย เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ คือบ่จักปองปลาพี่สัง
เอาเมื่อปะเมื่อเสียเสียงปะ ปะ
หายกันพี่ช้างเดี๋ยวนี้ถูกทิพขาวก็มาหอยพอพ่อเฒ่า เขาเป็นอะไรเดี๋ยวนี้จะว่าสิหนี้เหรอวะจนเอารถออกเรือนแต่ชานว่าเป็นหยัง
โอ้ยเขาสิตายแล้วเฮ็ดบ่ได้ยังไงได้
อืม
เฮ็ดบ่ได้เลยจากไรนี้
อืม ว่าเมียอยากไรนี้เด้อบัดนี้ โอ้ยนอนอยู่เนี่ยมันเย็นแล้วแล้วอยู่นี่ก็สร้างแล้วเถอะ มันเย็นแล้วอยู่นี่ อืม เป็นบ้าเป็นงูอะ
บ่อยากชุกเลยตัวนี้
เขาว่าไปหอใช้มื้อเช้านี่
เพราะใช้แง่ท่อว่าจนท้าว่ามาแต่ใช้ลุง บ่ ก็ใช้
มันก็ต่อยไปแล้ว
สิไปใช้ความตั้งใจสิหนี้
ไปแล้วเว้ยไปนี่เดี๋ยวนี้
ไผไหลนี้แปรบ่ พ่อพระดาว
ก็ให้หมอกันเนาะ
พ่อพระดาว
บอกนิดนึงก็บ่ได้
ยังสี่ธงบ่ทันได้ขายเบิดตัวอันน่ะแล้วผักน้ำตะปา
ไปใส่หมวกกันน็อกอยู่เทียงมา บ่พ่อเฒ่า อย่าแปลว่าว่านะได้จะว่าสิหนี้นะ จะว่าเครียดจะว่าแค้นจะว่าเอารถจักรดื้นๆไปนะ <laughs> พ่อพระเฒ่า หาอีกบ่ได้นี่โอ้ย ตายแล้วเนาะ
ยาปลาพ่ออันชุยพันหนึ่ง
ป้ายกี่ซื้อซอยพันหนึ่ง
แล้วแล้วมันก็เป็นเงินมันก็ตกไปกันสองพันสามพันน่ะดิ
อืม
เรื่องหาขายย่อยดิ
อืม
ของอีร้อยกับพันหาเนาะ
อืม
ตัวนี้กับพันหนึ่งเป็นสองพันหาแล้วเนาะ
หายยังมันบ่เห็นเงินขายบักสลีแล้วศูนย์จากกันบ่ได้น่ะ บ่พ่อเฒ่า
โอ้ยบ่ทันได้เงินได้นี่ว่าทำแค่นั้นแหละ ยังก็ยังบ่ทันน้ำมันกันรถกันยังอยู่นี่เงินยังนี่ทำนี่ได้เด้อเดี๋ยวเห็นนี่ แค่ทำนั่นแล้วก็เป็นบางใหญ่เลย
เมียเว้าอย่าง
เห็นใหม่นั่นตัว
เมียเว้าอย่างผัวเว้าอย่างเว้าบ่ตรงกัน ผัวบ่เว้าแนวหนึ่งเมียบ่
มันหายทีมหายเอาเงินกำมาเท่านั้นตัวอย่าเห็นอะไรสินะ เห็นว่าเขากำมาอย่าเขามันว่าเขาไล่ที่จีบีเอาอีหยังก็ได้
ไป เมื่อผู้ไป
โถ่ถ้วยของกินเพิ่นก็อยู่ผู้ใด ธรรมดาเด้อ
ไปเมื่อนับเอาเงินนะลูกกับอามาเลยนะ โค้มกัน
นะให้เรากินซะก่อน
ยังแต่เงินยังแต่เงินอีลอย ท่านน่ะหาย สิกินบ่ หึ
อีร้อยกับผากมาด่วนพอก็แม่ทั้งนี้สิขากันแล้ว <laughs> ขายบักสลีบ่เห็นเงินบ่มีกำลังใจ <coughs> บักสลีสิเบิดซองให้แล้วว่าซั่นยังบ่เห็นเงินว่าซั่นก็ใช้นำแน่หั้นแหล้วเนาะเห็นได้ซั่น ก็ใช้ก็จ่ายแล้วปะเท้า ให้เรากินซะก่อนติเวลาสิกินข้าวบ่
กินบ่
เออไปรถ
ไปไปเมื่อ ไปเมื่อนับเงินนะ
นับมันนี่พวกนับรถเห็นรถ นี่นี่นี่บ่ายยังนมไผ่ดอก
เจ็บแห้งบ่เดียวนี่นะ
หายตายนี่
เจ็บแห้งบ่ก็จูงหลดไปได้
ผีพาไปชื่อเดี๋ยวยังไป
เป็นไรเจ็บ เจ็บแห้งบ่เดี๋ยวนี้ ย่างก็สิล้มแล้วบาดนี้มึง
มามาเอออะฮะ
ผม ฮือเอามาสิเป็นของยาคู่กับมือนี่แหละ
มา
เอาฮือเอามาฮือเอาไป
คืออาจารย์
อืม
อาแม่มาม
ฮือเอาสาดมา
มามก็ไปถิ่มเกิดอยู่
เห็นบ่ มาเหตุกันแต่ครอบครัวก็สิตาย <laughs> มาเหตุนะ แต่เหตุน้ำเฮาแต่เหตุน้ำเฮายังว่าเนาะ เงินข้ามมาปัดถือพี่น้องบางที่จกออกไปซื้อน่ะก็เงินเจ้าของซื้อ เออซื้อนั่นซื้อนี่ ก็บ่ได้ไล่ออกออกมาแลมันละยังคือเก่าเงินก็ดี คันซื้อเพิ่นเอาเงินตัวเองซื้อบางเทื่อก็บ่ได้ไล่ออกมันละยังเงินน่ะอันนี้เพิ่นซื้อขึ้นขายมักสลีมาเจ้าบ่มีเงินทุนเจ้าก็เอาเงินขายมักสลีไปซื้อ มันก็บ่เห็นเป็นก้อนแล้วบัดนี้ แต่เหตุกับร้านไผอิหยังก็มีแต่เงินล้านล้านก็บ่ได้ไล่ออก คันสิไล่ออกกี้ไล่ออกกี้พยานนั้น แม่เฒ่าว่าเงินคือเหลือหน่อยแท้แต่เงินมักสลีก็สนั่นคันมันไปไล่อันนั้นนี่ออกแฮงแล้ว ก็ย้อนว่าอยากให้ได้เห็นนำกันปีก่อน แล้วนี่มาเฮ็ดแต่ตัวเองเพราะว่าบ่เห็นเงินบ่เห็นคำเพราะว่าไปมาผิดกันย้อนโอ้ย สิเอ้ยเอามาให้พ่อมึงนับแหงน้อยใจอยู่ว่าเป็นผู้เฮ็ดบ่ได้เงินเอามาให้เรานับเราผู้เฮ็ด
โอ้ยนับก็หาแล้วนับไม่
เออก้อนก็ละมาให้สิฆ่ากันตายล่ะสู
นับดูพี่ผู้ชายลงนู่นนี่ เอ้ากูนี่บ่ บ่
ง่ายนะเฮ้ยมาลองต้องแต่งมาลองมาแหน่งหยับ
เนี่ย
สองร้อยเศร้า
<laughs> บ่ได้หมวกกันน็อกห้างเคี้ยวไม้ยินแต่ใจว่า
ได้เท่าไหรได้สองร้อยเศร้า
อัน พวกอันปะซีมาแวะกินข้าวว่าซั่น
กับเก้าสิบกว่าพันบ่สิอืมนั่นเด้
เบิด
อืม
เอา
อืมโหอันเด้
ให้คู่บาทคู่สตางค์
อืม
เออ
นั่นเด้นะก็บวกใส่กันหั่นเด้นะ
ตัวได้เท่าไรสะเฮ้ย
<coughs> หั่นเด้นะก็เงินแหละหั่นน่ะ
เอ็งให้อีซีเด้อเด้อเงินต้มบักถั่วนะ
ชึงสั่งชึงสั่งอยู่
ให้มันจะไปหักคนนะฮะ
อืม
มาต้มอีกฮะ
เอามานับนะแม่พี่ไอ้
เอาไปเอ็นทอนเขาเด้อเนี่ยเขาลืมใหายเอาเอาเงินใหายก่อนไปทอนเขาเด้อปู่สมพงษ์
ชื่อยาสูบซองหนึ่ง
อืม
อืม
กินก๋วยเตี๋ยว
น้ำมัน
อืม
เอา
ถ้วยหนึ่ง
สามสิบพัน
เออ
อืม
น้ำมันลิตรหนึ่ง
เอาไปทอนเขาได้หาสิบบาทนะปู่สมพงษ์
เนี่ยลูกกินนะกินยาบุญค่ะ
เอาไปร้อยใหาย
น้ำมันน่ะถ้าเอาเงินเขาเติมมื้อเช้านี่
นะ
เจือกินบะหลาย
แล้วก็แบ่งให้ลูกบัดนี้ก็ดีก็เบิดเท่านั้นแต่ว่าเขาไปขาย
อืมถ้าไปขายก็ต้องแบ่งแหล้ว
เออ
เอาไปให้เขาเด้อ
เธอหนาเขาบอกไปขายได้
แม่
น้ำมันน่ะเขาบ่ได้เอาเงินเติมเติมแล้วมื้อเช้านี่เอาเงินเขาเติม
แล้ว
ยัง
อ่ะแล้ว
ว่าอีห่ามึงแล่น
แล้วมึง พากันใครหัวบาทมาจับเงิน มานับนะแม่พี่ไอ้
ไปขายหอใส่
ฮอดหอยม่วง
ฮะ
อืม
กลับลงมา
เมื่อยแห้ง
เด้นะทึนมันน่ะสองร้อยนะ
เงินมันทองร้อยเอาให้เลยเด้
ทั่วไปมื้อเช้านี่นะ
เรื่องที่บ่ามันเป็นยังไง
ว้าวที่สิบ่ออกกับบ่เดียวนี่นะ เมื่อยแห้ง
อันน่ะต้มบักโคเดี๋ยวนะไปบ่แรงค่ะ
เฮาลืมหักเอาค่าน้ำมันเฮาไปเช่า
หึ
เฮาเอาเงินเฮาเติม
อืมจะหาไขมัน
เอานี่
แบ่งให้พอได้ใส่ใส่น้ำกันอะไรยายเอ้ยนั่นใด
นี่อ่ะ
มานับนะแม่พี่อ้ายลุกมานับนะแม่
เงินกีดเราจะจักพัน บ่น่าว่าปน
บ่บ่ว่าซะ ของยายแปรขายได้จักพันซะเฮ้ย
รอบสุดท้าย
อันนี้เงินเจ้าบ่นี่นะ
มันเหลือสี่ทงสุดท้ายนะ
เออของเรา
สี่ทงห้าสิบ
เล่ไปเลยพ่ะว่า
สามสิบ